สวัสดีครับบ้านและที่ดินสองแควนะครับ วันนี้ผมมายืนอยู่ที่ พื้นที่หนึ่งไร่นะครับ หมู่เจ็ดตำบลบึงพระอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะฮะที่ตรงนี้นะครับห่างจากแปลงที่ผมรีวิวเมื่อสักครู่นะครับ ก็น่าจะประมาณกิโลหนึ่งได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ที่ถมเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เลยนะเนี่ยแปลงนี้เลยนะ หน้ากว้าง สิบเก้า เมตร ตรงที่ผมจอดรถอยู่ตรงนี้คือบ้านเพื่อนบ้านนะครับก็ถึงแนวตรงนู้นนะ และตรงนี้ถนนกว้าง สี่ เมตร เป็นถนนคันคลอง ตรงนี้มีคลองนะฮะ คลองขนาดใหญ่เลย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่ามีวัชพืชอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ด้านนู้นครับ ตรงหน้าผมตรงนั้นคือวัดพิกุลทองนะครับเรามองเลงไปตรงนี้ห่างจากวัดพิกุลทองไม่ไกลเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าถ้าคุณจะเดินทางไปวัดคุณต้องไปตามแนวถนน จากนี่ไปถึงตรงสามแยกห้าร้อยเมตร แล้วก็เลี้ยวจากสามแยกตรงนั้นไปวัดอีกน่าจะประมาณห้าร้อยเมตร รวมแล้วเบ็ดเสร็จไปถึงวัดประมาณหนึ่งกิโลนะครับ แต่ว่าถ้าเล็งดูอย่างนี้จริงๆไม่ไกลเท่าไหร่ แต่เราต้องเดินทางตามแนวถนน ส่วนตรงนี้ครับ ตรงมือผมทางขวามือชี้ไปตรงนี้ ไปออกถนนพิษณุโลกก็ไม่ใช่ฮะ ถนนบึงพระบ้านแถวนะครับ บึงพระบ้านแถวได้นะฮะ ตรงนี้ห่างจาก ตลาดบึงพระประมาณสี่กิโลนะครับ เบื้องหน้าผมตรงนู้นก็จะมีบ้านอยู่ค่อนข้างเยอะมาก เป็นชุมชนขนาดใหญ่เยอะ ขนาดใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้คือชุมชนบึงพระ แล้ว นะ ถ้าถมเท่ากับบ้านหลังนั้นก็ถมเพิ่มอีกสักประมาณครึ่งเมตรกำลังดีนะครับ ที่แปลงนี้อยู่ไม่ไกลเมือง ห่างจากสนามบินมานี่ประมาณแค่สี่กิโลเท่านั้นเองนะครับ ห่างจากตัวเมืองเอ่อมานี่ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ สามารถเดินทางไปได้ ถ้าไปทางขวามือผมออกถนนเลี่ยงเมืองหมายเลขหนึ่งสองหกสองหกนะฮะ แต่ถ้าเผื่อว่าคุณไปทางซ้ายเนี่ยเขาจะออกไปเส้นบึงพระวังน้ำใสหรือว่าบึงพระบ้านแถวนั่นเองนะครับ สามารถเชื่อมต่อไปวังทองได้นะฮะ ถ้าคุณขับรถตรงไปทางนู้นก็จะเข้าตัวเมืองได้อีกนะฮะ ถ้าไงสนใจลองดูนะครับ ที่แปลงนี้ก็โอเคเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ากำลังดี แล้วก็อยู่ในเขตที่พักอาศัยนะครับ ที่อยู่ไม่แออัดนะครับ น่าสนใจอากาศดีมากๆเลยนะฮะ ขอบคุณที่ตามครับ